มาร์เก็ตนะครับ
โอ้โอ้โหใหญ่จังอะ
สวยครับ
โบบ้าคนหนึ่งครับ
134ครับ สวยครับ
Tako_TK
เหลือตัวที่เองไปเล่นลูก
My God
เออเดี๋ยวมันจะไม่
ยาวแต่ยาวไปถึงตัวเธอ
เดี๋ยวมันจะสูสีเกินไป เดี๋ยวมันจะสูสีเกินไป
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวมันจะสูสีกันไปเลยทำ
เออเดี๋ยวมันจะสูสีเกินไป มันต้องมีอะไรอย่างนี้หน่อยฝั่งตรงข้ามเขามีกำลังใจหน่อย
ช็อตฮาเกินจริงฮามากเมื่อกี้
เอาแน่นอนนะเราเป็น entertainer อะ
อ๋อเราเป็นเทรนเนอร์
ทำดีๆ Tako_TK เราเป็นดารา
อะไรไม่ได้มีย่อไม่มีอะไรยิงซ้ำเลยถือดาบอย่างเดียวเอง